นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ครับสวัสดีครับวันนี้รายการ พบผมพบธรรมวันนี้เราจะมาอยู่กันที่วัดปลูกศรัทธานะฮะเราจะมาดูกันว่า ปี 4 ภาคโทเขาทำอะไรกันไปดูครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
มาจ่ายตลาด
ต้องนิดนึง
ซื้อปลา
ปลา
จับปลากิน
จับปลากินฮะ นี่ครับ เป็นถังหมดแล้วเราก็จะนำมาแกล้งเพื่อน
ไปกิน
เพื่อนอาจจะคิดว่าล้อเล่นแต่เราจะทำจริง
ถ้าตกน้ำขึ้นมานะ
นี่คืออาการเคอะเขินของผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดาฮะ
ผู้ชายบ้างไหม
เพื่อนผมเองฮะยินดีที่ได้แนะนำมันนะครับชื่อตู่ฮะตู่ เฮ้ยมองกล้องหน่อยเหี้ย
เราถือกล้องให้บ้างเนี่ย
เพื่อนผมชื่อแจ็คสันนะแจ็คสันแจ็คสันลูก แจ็คสัน นี่มองกล้องหน่อยมองชาย ไปดิชาย สวัสดีครับผมชื่อแจ็คสันนะ วันนี้ผมจะมา
ขนมปังมาแล้ว
ขนมปังผมอยากกินจังเลย
ซื้อมากินเองเลย
เพื่อนผมมีตัวฮะชื่อจอนนี่ฮะคุณผู้ชม
อ้าวมันไม่กินว่ะมันไม่กินขนมปังนี่เรามาถ่ายกับนกดีกว่าขนมปังปลานก
จอนนี่เป็นตัวไล่นก ตัวไล่นก
ตัวอะไรนก
อันนี้เป็นตัวไล่หมาฮะนี่ตัวไล่หมา ตัวไล่หมาหมาตัวไล่นก
ไม่กล้านั่งเลย
เราจะสังเกตว่าประเทศไทยนะฮะสกปรกขึ้นทุกวันนะครับจะมีสาเหตุมาจากการที่คนเราเนี่ยทิ้งขยะไว้เป็นที่ วันนี้ผมจะมา โชว์วิธีการล่อนขนมปัง แบบระยะไกลนะฮะดูนะครับ ถ้าตกน้ำไปก็ช่วยกูด้วยนะ1 2 3อุ้ย เหี้ยไปไกล
ไปไหนแล้ววะ
ไหนวะ
ไปแล้วไหน ในวัดขอห้ามเสียงดังอย่างนี้
เออป้ายไว้อยู่ตรงนี้ อันนี้คือเขต
ดูครับ นี่คือของจริงนะ ขั้นแรกเราต้องหยิบขนมปังที่มีขนาดสี่เหลี่ยมฮะ เหลี่ยมประมาณ4 คูณ 4 นิ้วนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้นะครับ พื้นที่อยู่ที่ประมาณ16 ตารางนิ้ว เราต้องบีบมันแบบนี้ จับมันคว่ำหน้าลง เทคนิคการเหวี่ยงนะฮะเราจะต้องมีวงสวิงของตัวเอง แบบนี้ครับ 1
เอาเองเหรอ
2
เราออกกำลังกายว่ะ
3ไป
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม
แล้วกล้องตามไปดูเลยนะจะอยู่ประมาณตรงกลาง
ใส่หัวเลยดีไหม
<laughs> ยอดครับ
Tenho cartaz para carregar hoje na rua a dizer que o sol e a lua já não estão mais à venda porque eu fiz um empréstimo. Fui péssimo em décimo para liquidar o crédito.
เอาตามท่ากิตภาพนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาให้อาหารปลาหรือเปล่าครับ มาให้อาหารปลาหรือเปล่าครับ มาให้อาหารปลาหรือเปล่ามาให้อาหารปลาหรือเปล่า ไหนให้อาหารปลาให้ดูหน่อยให้อาหารปลาให้ดูหน่อย
เอาหัน
โยนโยนเร็วเร็วเร็วนี่เป็นนางเอกอะเนี่ย สวยขนาดนี้ เอาละครับวันนี้ก็ขอจบรายการพบผมพบธรรมเอาไว้เท่านี้ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดู ธรรมะกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ คัดครับ
Shake a tambourine, you go and get yourself a whistle and blow. Shake a tambourine and blow.